นี่ก็วันที่เก้ามกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี่ที่วัดมาบจันทร์ก็มีการ อุปสมบท พระภิกษุ หนึ่งรูป การอุปสมบทเป็นพระ ในเบื้องต้นก็เรียกเป็นพระโดยสมมุตินั่นแหละ เป็นพระที่ ถูกต้องตามพระธรรมวินัย ซึ่งสมัยก่อนนั่นผู้มีศรัทธานั่น มีบารมีมาก บางองค์บางท่านก็สำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้ว พระพุทธเจ้าก็ เป็นผู้ที่อุปสมบทให้เอง ทรงตรัสเรียกว่าจงเป็นภิกษุมาเถิด ธรรมเรากล่าวดีแล้วจงประพฤติปฏิบัติธรรม แต่ถ้าเกิดได้เป็นพระโสดาบันก็จะตอบว่า ปฏิบัติธรรมเพื่อทำที่สุดแห่งความทุกข์ ต่อมาก็ทรงอนุญาต เพียงแต่กุลบุตรลูกหลานกล่าวคำถึงพระรัตนตรัย พุทธังธัมมังสังฆังสรณังคัจฉามิก็อุปสมบทได้แล้ว พระเถระมีอายุสิบพรรษาก็เป็นพระอุปัชฌาย์ได้ แต่เดี๋ยวนี้เราก็ต้องอยู่ในสังคมก็ต้องมีระบบระเบียบ มีการฝึกการอบรมพระอุปัชฌาย์ แต่งตั้ง โดยมหาเถรสมาคม เมื่อกุลบุตรเข้ามาบวชแล้วอุปัชฌาย์จะต้องสอนกรรมฐาน คือเกสาโลมานาคาทันตาตะโจ ตะโจทันตานาคาโลมาเกสา ว่าผมขนเล็บฟันหนัง หนัง ฟัน เล็บ ขน ผม ให้ ผู้ที่เข้ามาบวชเรียกว่ากุลบุตรลูกหลานนั้นได้พิจารณา กรรมฐานทั้งห้านี้ มากรรมฐานทั้งห้านี้แหละ ห่อหุ้มร่างกายนี้ไว้ ที่แม้ว่าเราตาเราเห็นรูป รูปชายรูปหญิงก็ตามรูปตัวเราเองก็ตาม เราจะเห็นอะไรบ้างเคยเห็นผม เห็นขนเห็นเล็บเห็นฟันเห็นหนังก่อน แต่เราไม่สามารถมองเอ็กซเรย์เข้าไปข้างในได้ว่ามีอะไรบ้าง นี่มันตาเนื้อ เห็นได้เฉพาะผิว ภายนอกที่แสง สะท้อนกับวัตถุสิ่งของหรือคนนั่นหรือสัตว์เข้ามา สู่ในประสาทของตา แก่ความรู้สึก ความจริงการเกิดขึ้นอย่างนี้ การมองเห็นอย่างนี้ก็เป็นธรรมชาติ เป็นวิญญาณ เป็นความรู้สึกที่รู้ว่าเห็น แต่ยิ่งไปกว่านั้นก็คือเมื่อรู้สึกอย่างนี้แล้ว ตัวอวิชชาตัณหาอุปทานมันก็ปรุงแต่งขึ้นมาทันที ว่าสิ่งที่เรามองเห็นนี่ มันสวยหรือมันงาม เป็นคนเป็นสัตว์ บุคคลสิ่งของ เป็นตัวเราเกิดขึ้นมา เป็นตัวเขาเกิดขึ้นมา ทันที เป็นอย่างนี้ก็เป็นธรรมชาติ ก็เป็นธรรมดาของโลกที่เป็นอยู่อย่างนี้ตั้งแต่เราเกิดขึ้นมา เราจึงต้องมาแต่งกัน แต่งผมขนเล็บฟันหนังนี่แหละ ให้ดูดีขึ้นมา เช่นเราอาบน้ำชำระร่างกาย ถ้าเราไม่ได้ทำความสะอาด สิ่งที่เราว่ารู้สึกว่างาม แม้ตัวเราเองก็ยัง รังเกียจตัวเราเองเลย เช่นร่างกายนี่มันมีเหงื่อมีไคล ออกมากๆ มันก็ทำให้ สิ่งที่เราใช้สอยจะเป็นผ้าจีวร คารวะก็เป็นเสื้อผ้าต่างๆ มันก็สกปรกขึ้นมาทันที เนื้อผมนี่ อยู่บนหนังศีรษะ มีน้ำเลือดน้ำเหลืองหล่อเลี้ยงไว้ แล้วมันงามตรงไหนบ้าง ถ้าผมนี่ไปเผาไฟก็จะกลิ่นออกมาก็ไม่ดี เมื่อพิจารณาผมแล้วมันหลุดร่วงออกมาจากศีรษะ เป็นกำมือกำมืออย่างนี้ ถ้ากลางคืนเราไปจับดู ไปสัมผัสอะไรลักษณะคล้ายๆผมนี่เราจะเกิดความ รู้สึกไม่ชอบแล้ว ไม่งาม อยู่บนหนังศีรษะก็อาจจะรู้สึกอย่างหนึ่ง เมื่อหลุดออกมาจากที่หนังศีรษะเราแล้ว มันสกปรกทันที เรามีหม้อแกงที่รสอร่อย อาหารที่รสเลิศ น้ำที่สะอาด ถ้าเอาผมลงไปสัก กระจุกหนึ่งแล้ว อาหารหม้อนั้นก็จะหมดค่าทันที น้ำก็จะเป็นน้ำที่สกปรกขึ้นมาทันที นี่เราพิจารณาถึงว่าผมเนี่ย มันสะอาดหรือสกปรกกันแน่ มันงามจริงไหม การพิจารณา นะหาความจริงเป็นอย่างนี้ ถ้าจิตเราสงบดี พิจารณาได้ เห็นชัด ให้เกิดความ เข้าใจ ว่าผมนี่ก็ไม่งามเลย ขนก็ไม่งามหรือเล็บฟันหนังก็เหมือนกัน ถ้าเราพิจารณาส่วนใดส่วนหนึ่งเห็นไม่งามก็ให้พิจารณา ส่วนนั้นมากๆเห็นชัดๆแต่ผู้ที่มีนิสัยมาแล้วก็อาจจะเห็นภาพปรากฏขึ้นมาก็ได้ ภาพปรากฏขึ้นมา ชัดเจนว่าไม่งาม แต่ถ้าสมาธิยังไม่ถึงต้องหมั่นพิจารณาอยู่ อันนี้ก็เป็นงานของพระที่เข้ามาบวชแล้วต้องมีกรรมฐาน ตัจจะมันจากกรรมฐานนี้ พิจารณาอยู่เสมอละ ไม่ขาด จะทำให้ใจของเราที่มันลุ่มหลงมันมัวเมา ที่ชอบ ความสวยสดงดงามนั้นมันก็บรรเทาลงไป ไม่เป็นอุปสรรคในการทำจิตให้สงบ เพราะถ้าเรายินดีพอใจอยู่แล้วจิตก็สงบได้ยาก ถ้าจิตไม่สงบเราก็ไม่สามารถ ที่จะ พิจารณาถอดถอนตัวเราได้ นี่ต้องมาฝึก ซึ่งวันนี้อุปัชฌาย์คงจะสอนย่อๆนะมีเวลาน้อย เรามาฝึกกรรมฐานก่อนอีก ถ้าเราไม่สระไม่ล้าง ลองปล่อยทิ้งไว้สิ มันก็เริ่มคันนะ หนังศีรษะเริ่มคันนะ มันฝุ่นละอองบ้างเหงื่อใครจะมาไหลออกมาเชื้อโรคแบคทีเรีย เขาก็ทำหน้าที่เราจะเริ่มคันละ เมื่อเราไม่อาบน้ำสรงน้ำนะ เราก็เริ่มคันเนื้อคันตัวแล้ว ไม่สบาย เพราะเซลล์มันก็เริ่มตายลงไปมันต้องกระจัด ล้างออกไปถึงจะรู้สึกมันโล่งมันสบายขึ้นมา มันแก้ทุกข์ ทั้งการจะสรงน้ำอาบน้ำก็แก้ทุกข์อันนี้ มันกลายเป็นเป็นก้อนทุกข์อย่างนี้ แล้วดูหนังหนังนี่มันห่อหุ้มอะไรบ้างทั้งร่างกายเนี่ย ให้เราพิจารณาเป็นส่วนๆก็ได้นะ เช่นว่าหนังหน้าท้องถ้าบอกเหมือนกับเป็น มันกอง หนังหุ้มศีรษะมันก็ตลกบาท หนังหุ้มแขนก็เหมือนตัวแหล่งธนู ถ้าเราถอดออกมาทั้งแขน เหมือนกับที่เขาใส่ ซองใส่ธนู มันจะบุบุร่างกายไว้อย่างดีนะหนังนี่ ถ้าออกมาแล้ว ธรรมชาติเชื้อโรคมันจะโจมตีได้ไงเพราะฉะนั้นก็หนังเลยหุ้ม ร่างกายมีทั้งหมดถ้ามีหนังถลอกปอกเปิก เชื้อโรคมันจะเข้าสู่ร่างกายได้ อันนี้เป็นหน้าที่ของหนังเขาอย่างนี้แต่คนเราก็มามองว่า หนังมันสวยมันงาม ทั้งธรรมชาติของเขาก็เป็นอยู่อย่างนั้น จะงามไหมเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรจะไม่งามเขาก็ไม่ว่าอะไร แต่ตัวความหลงมันก็ปรุงว่ามันงาม มันงามก็ชอบไม่งามก็ไม่ชอบ แต่ถ้าเราลอกหนังตัวเองมามันก็จะแดงหมดตรงไหนก็มีแต่น้ำเลือดไหลออกมาหมด ให้เราพิจารณาอย่างนี้เห็นว่าไม่งาม ใจเราก็จะงามขึ้น ปิติสมาธิเกิดขึ้นมาอิ่มอกอิ่มใจ คลายความหลง ที่เห็นว่างาม จิตก็สงบ อันนี้ก็ยังเป็นสมถกรรมฐานอยู่ แต่เมื่อเราพิจารณาบ่อยๆจิตสงบเป็นสมาธิ เห็นกายมันแตกสลายไปอีกครั้งหนึ่งนะ เป็นวิปัสสนา อันนั้นเราจะเห็นว่ามัน ไม่ใช่ตัวเรา เห็นในเบื้องต้น การมีสติ การบริกรรมพุทโธ การสวดมนต์ การพิจารณาอสุภะ เพื่อให้จิตสงบทั้งนั้นเลย จิตสงบแล้วมันจะ เห็นความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเป็นปัญญา ตรงนั้นจะเห็นว่าสักแต่ว่ากาย ไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขา นี่พระเราก็ต้องหมั่นฝึก หมั่นอบรมจิตของเราอย่างนี้ ซึ่งวันนี้พระอุปัชฌาย์ก็สอนสั้นๆง่ายๆก่อน ให้เราไปพิจารณาทุกวันทุกวันนะ ให้เรามีเวลาก็ท่องพุทโธไว้ ท่องพุทโธให้สงบ ท่องพุทโธมากๆก็แล้ว เมื่อท่องพุทโธมากๆแล้วก็ค่อยพิจารณา ต้องสังขารร่างกายนะ ให้ตั้งใจกันทุกๆท่าน ในช่วงนี้ก็นั่งสมาธิสักครู่หนึ่ง สามถึงห้านาทีแล้วก็ฟังแปลเป็นภาษาอังกฤษ